ดูดิ modify ใช่ไหม modify modifiers ไอ้น้องปรับแต่งห้องได้ตามใจชอบตัวอะไรก็ไม่รู้โผล่มาเต็มไปหมด โอ้ย โอ้ล้มโอ้ย โย่ไอพี่อยากเติม Robux ก็เปล่า อะไรวะ ลาวาเอ้ยบ่นอะไร ไม่ฟังโว้ย ร้าน LAWA BUX ร้านบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการ gift game pass สูงถึงเกรด 7 ไม่ว่าจะเป็น King สังกะสีชินโดไลฟ์ All Star Anime Adventure Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงอีกนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจแล้วก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สามารถไปเลือกสินค้าตามใจชอบได้เลยนะครับ โอ้ขายของอีกแล้วครับพี่ โหมดใหม่ครับ เปิดแล้ววันนี้ ไหนโหดซ้ำไหนกันเชียว นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม Modifier Allocate after escaping the hotel ก็คือคุณจะเล่นโหมดนี้ได้คุณต้อง ชนะหนึ่งรอบ อัปเดตสั้นๆนะแบบเข้าใจง่ายนะครับสำหรับคนที่จะเล่นโหมดนี้จริงๆนะ มันเป็นโหมดที่แบบมันเหมือน mod นะแหละมุมขวาด้านล่างนะครับ จะเห็นตรงนี้พอกดเข้าไปเนี่ยก็คือจะมีโหมดทุกโหมดให้เราเลือกเข้าไปเล่นนะครับ ก็โหมดจะมีอะไรมั่งนี่เห็นไหมไม่มีถ้วยไม่มีถ้วยรางวัลนี่คืออะไรวะ no progress อ๋อก็คือตายไปกี่รอบหรือชนะไปกี่รอบอะไรเงี้ยจะไม่บันทึกลงไปในชื่อนะครับโหมดแต่ละโหมดนี่สามารถปลดได้ก็ต่อเมื่อเรา ปลดล็อก achievement นั้นแล้วนะครับนะท่านผู้ชม not five star not five star อะไรเงี้ยเราก็ไปเช็คได้ achievement อะไรที่เราต้องปลดอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเนี่ยไอ achievement อย่างเงี้ยคืออะไรมันบอกว่าให้เอาชีวิตรอดจากโรงแรมเนี้ยโดยที่ mod ที่เราใช้เนี่ยต้องมีเปอร์เซ็นต์มากกว่า 50 หรือประมาณ 50 พอดีนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจก็คงใช้ไอเปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยให้ได้ประมาณ 50 ในแต่ละ mod เนี่ยก็ความสามารถจะแตกต่างกันไปเดี๋ยวจะรีวิวสัก 2-3 mod ก็แล้วกันนะครับ อันแรกเนี่ยเขาบอกว่า มันจะเป็น random mod นะฮะอันแรก random mod ก็คือ random ไอ้พวกนี้แหละ ความสามารถต่างๆนะครับ แล้วก็สุ่มอย่างเช่นไอ้นี่ครับนี่ก็คือจะเป็นความสามารถดีก็คือเราจะวิ่งไวขึ้นนะครับ แต่ว่าตังค์ที่เราได้มาจะลบ 50% เลยนะครับนะคือ ได้ buff ดีแต่ว่าตังค์ลดน้อยลงนะครับ เปอร์เซ็นต์ตังค์ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยแสดงว่าเราจะได้ตังค์เยอะขึ้นเปอร์เซ็นต์ตังค์เยอะขึ้น แต่ว่าเราจะได้ buff ที่แย่ลง อย่างเช่นสครีตอย่างเงี้ยท่านผู้ชมดิคืออันนี้จะให้เวลาหันไปหามันน้อยมากนะครับ แล้วก็อย่างเช่น แล้วก็อันนี้นะครับมันบอกว่าทิโมตี้เนี่ยจะไม่เจอเลยนะครับ หรือจะหาไม่เจอเลยนะครับ จะลบ 10%ก็คือ buff ดีแหละ คง buff ดีละมั้งno Z นะครับบวกนี่ไอเพิ่ม spawn rate ของไอขึ้นก็คือไอ้ลูกตาจะเกิดเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ และนี่คือความสงสัยของลาสโลไอ้พื้นเปียกนี่คืออะไรผมอยากเล่นกับคนดูนะท่านผู้ชม ข้อควรระวังห้ามหยิบจับ mod มั่วซั่ว เพราะฉะนั้นจะพากันตายหมด 16 17 ทุก mod มันจะยากขนาดไหนเนี่ยท่านผู้ชมไป 17 mod <laughs> คนดูอะไรเต็มหัวผมเนี่ย ถ้าผ่านได้เอาไปเลยครับ 10 Robux ครับท่านผู้ชม 10 Robux ครับ อุ้ยมีหมอกอะไรก็ไม่รู้ วิ่งไวด้วยนะท่านผู้ชมเราวิ่งไวด้วยนะ มีโกฮังอย่าไปกลัว เราวิ่งไวด้วย โอเคโอ้มันลื่นอ๋อพื้นเปียกรู้ละดูมันจะดิฟอย่างนี้นี่เองเว้ยอีสดูดิ อีสอ๋อเร็วยากงี้ random buff โคตรโหดเลยครับพี่ ดิฟยากดิฟยาก โอ้วิ่งไววิ่งไววิ่งโคตรไวเลย เฮ้ยพี่มาแล้วพี่มาพี่มา โอ้โห ผมก็ตกรอบไปนะเดี๋ยวเรา เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เริ่มแรกเลยว่ะไอพี่โอ้เดี๋ยวเราอยู่กันอีกคนนะ3 คนเองเหรอ แง่ เฮ้ย เฮ้ยผีมาโคตรบ่อยเลย เฮ้ยผีมา โอ้กุญแจอยู่ข้างบนด้วยวะท่านผู้ชมเอาตายโอ้นายฮินะโดนแดก <laughs> นี่ก็คือสำหรับคนที่เรียก mod มาไม่ได้สน buff ดี buff เสียอะไรทั้งนั้นนะฮะแค่สนแค่อยากจะยัดอะไรก็ยัดนะฮะแล้วก็เลือก buff มาด้วยนะครับสำหรับใครที่จะเล่นนะครับดู buff ดีๆว่า buff นั้นบวกอะไรลบอะไรนะครับแต่ส่วนมากก็จะมีแต่ buff ไม่ดีนะครับก็เลือกกันดีๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นเกรียนเพื่อนและที่สำคัญนะครับมี super hard mode แถมเข้ามาด้วยนะครับเย้ยโอ้โหมีแต่ผู้บ่าวมีแต่กล้าม นี่คนเล่นเป็นนี่ดูเบิงเบิงเบิง ไอพวกที่โดนเซิงดากเมื่อกี้นะ ตูมี crucifix ทำไมตูไม่ถือ crucifix วะคนดู
僕は答える。悲しい時も笑う時も不機嫌でも。
เออ เฮ้ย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 ไม่ตลกนะเกมไม่ตลกนะเกมเฮ้ยไอพี่
ピポピポ electric sound。僕は答え。
โอเค ตามมาไม่ทันเลยน้อง โอ้ยนี่หน้าหล่อเลย โอ้โห กว่าจะจบชั่วโมงครึ่งอ่ะโอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยคุณ super hard mode
โอ้ยโอ้ย
<laughs> โอ้โหคุณลืมไปได้ยังไงครับเนี่ย เฮ้ยกุญแจไม่มีต้องหากุญแจกุญแจอยู่ข้างหลังนี่นี่ไงแปะอยู่ตรงนี้
อย่าเพิ่ง ขออีกรอบได้ไหม
<laughs> แล้วคนดูรู้ไหมพอกดตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น จะเห็นไหมคนดูระวังนะครับ
เลย
jump scare นะครับ
เดี๋ยวกดเพจเก็ต
แล้วสร้างให้พวกแบบ เด็กใหม่เข้ามาเล่นนะ เนอะไร never let bro cook นะ <laughs> อย่าให้พี่ชายทำอาหารคนดูนอนดูอยู่กลางคืนกำลังเคลิ้มหลับเลย เฮ้ย potion Fortnite ว่ะผมขอนี่คุณโจเอานู่นไป
เออ อ่านใหญ่กว่าผม มันเป็นยาป่ะโอ้ยของใน
<laughs> ผมอาจจะเจอไอ้เอี้ยวกล้วยว่ะโหคิดถึงจังเลยเพื่อนเก่า เฮ้ย นี่เลยโจมองไม่เห็นเก็บเลยผมเจอกุญแจ เนี่ย
เก็บเงินเยอะก็ไม่ได้
<laughs> เก็บยืนเยอะไม่ได้นะคุณอันตราย
โอ้มันยิ่งใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็จะตาย อุ้ยโอ้โห Fortnite
โอ้อันใหญ่อันใหญ่ถอย
โอ้ยไอ้คุณ
ฮะ
เกือบตาย
<laughs>
มันใหญ่มากเลยอะ โอ้คุณโจ้ผมตายโอ้โหดีนะเฮ้ยคุณโอ้โหเกือบตายหลอด Fortnite ช่วยชีวิต
ดอกก่อนเลยอันนั้น
เมื่อกี้คุณดูเห็น jump scare มันไหมโคตรอันตรายอ่ะ มันแรวคุณ
เกลียดเสียงกรี๊ดจัง ชอบ
<laughs> เสียงกรีด เฮ้ยดื่มเลยกันชีวิตเฮ้ยคุณ
โอ้ย ตื่นเลย
โอ้โห
<laughs> ผมไม่มีสักหลอดเลยเว้ยแล้วผมเหลือนิดเดียวอ่ะ
โอ้ย ทุกอันเลยไหมเนี่ยตลกไหมเนี่ยเฮ้ย
มา รอปะ
คุณผมโดน Roblox ซามูไรฆ่า
ฮะ
ผมโดน Roblox ซามูไรฆ่าไปดูในไลฟ์ผมดิ
<laughs> จอขาวเลย
คิดว่ามันน่ากลัวเหรอคนดูไอ้เมื่อกี้ ผมแค่หาที่ตู้ไม่เจอมันวิ่งมาโคตรไวเลย ปกติ
เฮ้ย
เฮ้ย ผีเปล่าคุณแต่มันเงียบมากเลยนะ
ตัวอะไรอ่ะ
เสียงโคตรดังเลยไม่มีบอกอะไรเลยว่าคุณนี่กดซ้ำเลย ผมขอท้าพวกคุณครับถ้าพวกคุณสามารถจบ super hard mode ได้คุณเอาไปเลยครับ5 Robux ครับ สัญญาจากผมคนเฉพาะคนที่รอดนะเริ่มเกมมานะครับผู้เล่นยังครบนะครับไม่มีใครตายนะครับโอ้ยโอ้ยตู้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  เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้คนดู เอาคนดูโอ้ย เอา เอาเลยครับผมตายไปแล้วผมอดได้ Robux ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผู้รอดชีวิตนะครับผู้รอดชีวิตมีใครนะมีคุณโอปอลแล้วครับหนึ่งนะเอามีสนะฮะ แล้วก็อุ้ยเฟรดดี้นะฮะ เอาว่ะเฮ้ยอยู่กันกี่คนครับตู้จะพอไหม ตู้พอตู้พอเอาพี่ชาย เฟรดดี้ เฮ้ยโทรมาโทรมาคนดู ไก่รอดเอ้าเฟรดดี้ตายโอ้โหคาตู้เลยเขาจะรอดไปได้สักกี่น้ำครับกลุ่มคนพวกนี้นะครับ5 Robux รอพวกเขาอยู่นะครับ เจฟ the Killer มาครับเจฟ the Killer มาครับ คนนี้เขาจะไปยังไงครับ ดูหน้าครับแบบ มันเจฟมันไล่ไปหลับเลยนะท่านผู้ชม เอามา ping ผม ping คนดูผม ping โอ้นี่ไงคนดูเห็นอะไรไหม Go to sleep โอ้โหแม่5 Robux นี่พวกคุณก็ยังเอาไม่ได้นะครับนะแต่ว่าเงื่อนไขก็ตามที่ผมบอกต้นคลิปเลยนะว่าต้องชนะหนึ่งรอบก่อนนะครับถึงเราจะไปเล่นแบบหมด พวก mod อะไรพวกนี้ได้นะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายจ้ะ